สวัสดี <coughs> เช้าวันจันทร์ครับ สวัสดีมีเรื่องให้ รู้สึก แต่เช้าอะไรก็ไม่รู้ เวลาไม่สบายเนี่ยไอ้ช่างนั้นก็ คิดว่าเหมือนกันของเหมือนของใส่ไปมีปัญหา แม่งก็วนกลับมาหาคนขายทั้งที่ ไอ้คนขายเสร็จวนกลับไปหาเจ้าของแบรนด์ต่ออีก โอกบาล มีเรื่อง ตลกมาไม่รู้เล่าให้ฟัง เรื่องเกิดตั้งแต่วัน อะไรวะ วันเสาร์นะ วันศุกร์น่าจะพฤหัสหรือศุกร์ก่อน มี ลูกค้า หรือใครก็ไม่รู้ไลน์มาถาม ส่งรูป แคม มาให้เราดูว่าแคมมัน มีรอย เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้หรอก เป็นรอยนะแต่กระแทกหรืออะไรเงี้ย นิดหน่อย เป็นรอยนิดนึง เอาที่เราเห็นเอาที่ผมเห็นตามรูปนะ เขามาถามว่าแคมเนี่ย มันซ่อมได้ไหม ซึ่งมันแคม ADP นะมันไม่ได้สึกจากการใช้งานนะมันสึกเพราะโดนอะไรกระแทกนี่แหละ เราก็บอกว่ามันซ่อมไม่ได้ มันซ่อมก็จะไม่คุ้มหรอกมั้งค่าตรงค่าเจีย คือแต่เราประเมินด้วยสายตาเนี่ย คือมันนิดเดียวเองอะ สวัสดีครับนั่นเองคือมันนิดเดียวมัน สำหรับผมว่ามันใส่ได้ ผมเคยเจอมันตึกเงี้ยมันก็ใส่ได้ผมก็ใส่ ผมก็เลยแจ้งไว้ว่าเอ้ยถ้าแบบเนี้ยผมว่ามันขัดนิดนึง ปัดเก็บรอยนิดนึงก็ใส่ได้แล้วนะไม่น่ามีอะไร เขาก็ยังถามว่าทำมาให้ผมใส่เนี่ย แล้วก็แก้วาล์วด้วยเนี่ยผมคิดกี่บาท ผมก็แจ้งไปว่า6,000รวมแก้วาล์วด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แคมเนี่ยดูให้ก็คือไม่ได้ซ่อมอะไรอะนะก็แบบปัดเก็บอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวดูให้ เขาก็หายไป วัน น่าจะวัน เช้าเขาทักมาแต่เช้า8 โมง ทักมาถามผมว่า เดี๋ยวผมบอกก่อนว่า รถคันนี้ไม่ได้ทำที่ผมนะ ไม่ได้ทำที่ผม ไม่ ได้มาทำที่ผมอะ อาจจะใช้ของแบรนด์ ATP อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มาทำที่ผมเนี่ยแหละ ถ้าทำที่ไหนก็เรื่องมัน เรื่องของเขาเสร็จปุ๊บ เขาก็ทักมาถามผมแต่เช้าว่า แคมไอเสีย แยกขายไหมครับแคมซิ่ง 1.9 ไอเสียแยกขายไหมครับ เราก็ตอบไปดีๆเลยนะภาษาไทยเลยพิมพ์ไปชัดเจนว่า ไม่ได้แยกครับ ผมตอบไปว่าไม่ได้แยกครับ เขาตอบผมกลับมาว่า เคครับงั้นขายเส้นเหล็ก แปลกๆไหม แปลกๆไหมตอบผมมาว่างั้นเดี๋ยวอ่านก่อนเดี๋ยว จะ เป็นการพูด เข้าใจผิดกัน ผมเขาถามว่าแคมไอเสียซิ่ง 1.9 พี่แยกขายไหมครับ เราก็ตอบว่าไม่ได้แยกครับ ไม่แยกครับนี่ผมตอบว่าไม่แยกครับ เคงั้นขายเศษเหล็ก ผมก็ตอบว่าครับ สิทธิ์ของคุณลูกค้า ผมโดนด่า ว่า ผม พูดกับลูกค้าไม่ดีผมไม่ ดูแลลูกค้า ไม่บริการหลังการขาย ผมผิดอะไรอ่ะ คุณถามอะไรมาผมก็ตอบผมก็ให้คำแนะนำ สวัสดีครับอาจารย์นุ สวัสดีครับพี่ยุทธคือ ผมให้คำตอบทุกอย่างผมให้คำแนะนำ คุณถามผมว่าแคมไอเสีย 1.9 แยกขายไหมครับ ผมก็ตอบว่าไม่ได้แยกครับ ผมตอบว่าไม่แยกครับ แต่กลายเป็นว่าผมโดน คุณก็ตอบว่าเคงั้นขายเศษเหล็กผมก็ครับสิทธิ์ของคุณลูกค้า คุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณซื้อทั้งเทอร์โบ ทั้งแคมทั้งชุดแก้วาล์ว ก็น่าจะดูแลลูกค้าหลังการขายบ้างไม่ใช่พูดจาไม่เอาลูกค้าแบบนี้ ผมพูดจาไม่เอาลูกค้ายังไงอะครับ คุณไม่ได้ซื้อกับผมเลยนะ คุณไม่ได้ซื้อของกับผม คุณไม่ได้ทำอะไรที่ผมเลย ผมให้คำปรึกษาคุณทุกอย่าง โอ้ใช่ครับพี่เต่าสวัสดีครับ แต่ คุณผมตอบว่าไม่แยกคุณตอบโอเคงั้นขายเศษเหล็กแต่คุณกลับ มาว่าผมอีกว่าผมไม่ดูแลหลังการขายอะไร งง ผมไม่ดูแลคือ ถ้าผมไม่ดูแลลูกค้าผมไม่น่าจะอยู่มาได้นาน ขนาดนี้มั้งครับ แล้วคุณก็ไม่ได้ เป็นลูกค้าโดยตรงของผม อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันมีปัญหาแล้วอู่ที่ติดตั้งให้คุณเนี่ยเขาเป็นดูแลเป็นตัวแทนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็มาคุยกับทางผมเองอะครับ แล้วของไม่ได้เพิ่งติดตั้งไป 5-6 เดือนหรืออะไรก็สุดแท้แต่มัน ว่าผมมาโดนว่าผมไม่ดูแลลูกค้าไม่ใช่นะ ผมน่าจะเป็นคนที่ ดูแลลูกค้า บริการหลังการขายพอสมควร แต่เนื่องด้วย สาเหตุ คุณถามว่าแยกไหมผมก็ไม่ได้แยกนี่ ผมก็ตอบว่าผมไม่แยกผมผิดอะไรอะ พูดจาผมก็พูดจาดีนะ แล้วก็อย่างเรื่อง คาร์ดสมมุติคุณไปซื้อคาร์ดยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็น BRC ก็ได้เป็นอะไรก็ได้ เสร็จปุ๊บ คุณไปติดตั้งกันเอง แล้วเกิดปัญหา ไม่ว่าจะแข็งไปไม่ว่าจะ สั่นหรืออะไรก็สุดแท้แต่ ผม ไม่ได้รับแก้นะครับ เพราะผมมีความรู้สึกว่า ก็คุณเก่งกันแล้วอ่ะคุณ เก่งอ่ะคุณรู้อ่ะโอ้ยคุณไปซื้อเองจากบริษัทคุณ ให้เพื่อนคุณทำให้ พี่คุณทำอะไรก็สุดแท้แต่งั้นคุณก็ต้องแก้ไขปัญหากันเอง สมมุติผม เรียก 3,000 แพงไปปะ สมมุติ 3,000 แล้วคุณทำคุณว่าคุณขาดทุนแล้ว คุณมายกกับผมตั้งแต่แรกถูกกว่า คุณไปยกกับอู่ที่เขามีความรับผิดชอบอ่ะ เขาขายของโอเคใครขายใครก็ต้องมีกำไร แต่ในกำไรนั้นน่ะคือมันเป็นค่ารับผิด มันเป็นค่าความรับผิดชอบของเขา เขาไม่ได้ ขายมาม่าซองขาย5 บาทแล้วเขาขาย20 บาทโดยที่มันไม่มีอะไรต่างมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของ ความรับผิดชอบมันเป็นเรื่องของรายละเอียด ที่เขา ต้องรับผิดชอบที่เขาต้องลงทุน ผมเคยโพสต์ไปเบรคคลีนเนอร์ป๋อง400-500อ่ะ คุณรู้ว่าผมซื้อทีละกี่กระป๋องซื้อทีละ500กระป๋อง ใช้ทุกคันรถลูกค้าที่มายกคาร์ด คุณรู้ป่าวว่าต้นทุนมันสูงขนาดไหน เพราะอะไรเพราะรถพวกคุณ ใช่ครับพี่เต่าผมต่อไป 3,000 ให้แก้สมมุติจะมาแก้ให้นิ่มก็ไม่สัตว์ ไม่ทำ 3,000 เราจะทำทำไมพี่เต่าค่าแรงยกเกียร์เท่าไหร่พี่เต่า 1,000 1,500หรือมาก็ต้องล้างทำความสะอาดเบรคคลีนเนอร์อีก400 2,000แล้ว ปรับไฟวงไฟวิวอ่ะปรับจานกด ไม่ 3,000 เหรอ แต่กลับกัน คุณมายกคาที่อู่ไม่ต้องที่ผมก็ได้นะ ที่อู่ที่เขามีมาตรฐานอู่ที่เขารับผิดชอบงานอู่ที่เขาทำเป็นน่ะ คุณก็ต้องมาเสีย2 รอบ บางทีคุณเสียเวลาที่มัน 3,000 บาทมันซื้อไม่ได้นะ เหมือน อย่างสมมุติ ยกตัวอย่างไง อ่ะเดี๋ยวนี้กล่องเนี่ยก็จะมีเรื่องของ มีฮันเน็ต มีสายตรงรุ่นที่ไปติดตั้งเองก็ได้ ไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถอะไร มีความเข้าใจนิดหน่อยก็สามารถติดตั้งเองได้ คุณซื้อไปสมมุติคุณซื้อไปคุณบอกรถคุณรุ่นเนี้ยเดิมๆอ่ะ มันก็จะมีไฟล์ที่เป็นไฟล์สตาร์ทอัพ สำหรับรถ ทั่วเดิมๆค่าแบบ ค่าจูนไม่เยอะมากนักอะไรอย่างเงี้ย เอาไปใส่เอาไปติดตั้งโอเคคุณอาจจะติดตั้งได้วิ่งได้ ท้ายรางคุณได้ทำปะ โปรแกรมจูนคุณก็ไม่มี สุดท้าย คุณก็ต้องวิ่งไปจ้าง คนนู้นคนนี้คนนั้นจูน สุดท้ายแม่งเสียเงินอาจจะมากกว่า ที่คุณไปติดตั้งกับตัวแทนจำหน่ายหรือศูนย์บริการที่เขามีความรู้มีความสามารถด้วย อาจจะเสียแพงกว่าก็ได้ อาจจะหมดเยอะกว่าก็ได้ ไม่งั้นนะเขาทุกวันนี้ไม่ต้องมีหมอเฉพาะทางหรอกก็เปิดร้านขายยาก็พอก็ถ้าบอกแล้วกินยาแล้วหายนี่ ก็เปิดร้านขายยาเอา ไม่มีแต่ร้านขายยาไม่ต้องมีหมอมีทำไมหมอในเมื่อซื้อยามากินก็หายนี่ คำว่าหมอเขามีหมอเฉพาะทางเนี่ยเขาเพราะมันมีคนที่มีความรู้ความสามารถและความเข้าใจในรายละเอียดมากกว่า คุณ มากกว่าไอ้คนที่บอกทำเป็นทำได้ กับทำเป็นไม่เหมือนกันนะ ถ้ามันทำได้เหมือนกันหมดถ้ามันทำเป็นเหมือนกันหมด ก็ไม่ต้องแข่งหรอกรถ ก็ไม่ต้องมีรถแข่งแข่งทำไมก็ในเมื่อใครก็ทำได้นี่ ในเมื่อใครก็เหมือนกัน ใช่ครับอาจารย์หนูมันจบแบบไม่เจ็บติดกับตัวแทนเนี่ย ผมถามหน่อยอย่างผมเนี่ยอย่างอู่ผมเนี่ยผมจะย้ายหนีลูกค้าได้วะ ผมจะปัดความรับผิดชอบได้เหรอ คือโอเควันนี้กู หลอกลูกค้าไปแล้ว กูไม่เอาแล้วกูจะหนี กูปัดความรับผิดชอบแล้วกู ไม่ต้องอยู่แล้วย้ายอู่ดีฝ่า อู่ลงทุน9 ล้าน10 ล้านจะย้ายหนีกันเหรอ หนีไม่ได้ มันไปไหนไม่ได้ หนีพิตตี้ได้ อันนั้นเราบิด พิตตี้ดัน ถ้าทำรถที่ไหนก็ได้ ก็ไม่ต้องมีศูนย์บริการ ไม่ต้องมี ผู้ชำนาญการ เพราะ ที่ไหนก็ทำได้นี่ คุณรู้ว่าเครื่องมือศูนย์บริการเนี่ยเอาแค่เครื่องมือในการตรวจเช็ค เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์รถยนต์เนี่ยเครื่องมือตัวเป็นแสน หลายแสนบาท มัน ถ้ามันไม่ดีกว่าถ้ามันไม่ได้มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางเนี่ย เขาคงไม่ต้อง มีของพวกนี้หรอกจริงเชื่อผม มันเป็น บางทีมันคุณก็ต้องยอมจ่ายบางทีมันก็น่าหงุดหงิดนะต้องมา พี่ครับขอคำปรึกษาหน่อยครับแมง โทรนุ่น 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า 7 โมงเช้าไม่ใช่ 9 โมงเช้า ราคาอะไรราคาอะไรวะ พูดถึงยกคาร์ดก่อนวนกลับไปนิดนึง ถ้าลูกค้าที่มายกคาร์ดที่ผมจะเห็นว่าการทำความสะอาดเป็นยังไงการ อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งเป็นยังไง brake cleaner กระป๋องละเท่าไหร่ Loctite ใช้ขวดละกี่พัน flywheel ที่ปรับมาไม่ได้ปรับแค่ หน้าสัมผัสยิงทรายทำความสะอาดพื้นผิวมายังไง การจัดเก็บอุปกรณ์ การดูแลหลังการขายยังไง มันแตกต่างนะ ใช่ไหมเสี่ยโอมกว่าจะมาถึงวันนี้หมดไปเยอะ ผมหมดไปหลายล้านนะครับ ผมหมดไปหลายล้านนะครับผมหมดไปโหหลายสิบล้านนะครับกว่าจะมามีความรู้ความสามารถมา ทำให้ลูกค้าได้แบบเนี้ย ผมไม่ได้ เอารถลูกค้าเป็นหนูลองยานะครับ รีโวเอา 1.9 ผมก็ซื้อรถของผมเพื่อมาลองทำรถตัวเอง รีโว ผมก็ซื้อรถผม เพื่อมาลองทำมาลองรื้อ All New 2020 ผมก็ซื้อผมไม่ได้อวดรวยนะคือผมซื้อส่วนหนึ่งมันได้เราก็ได้ใช้แหละ อีกส่วนหนึ่ง มันก็เป็นรถครูของเราการที่เราให้ลูกน้องเราตัวเราเองลองรื้อลองทำกับรถของเราเองเนี่ยเวลามีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็รับผิดชอบตัวเองลูกค้าไม่ต้องมาเสียความรู้สึกถ้าผมไปลองกับรถลูกค้าล่ะแล้วมันเกิดปัญหามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นอ่ะ ปากลูกค้าอาจจะบอกไม่เป็นไรแต่ ความรู้สึกอ่ะเฮียรถกูใหม่ๆอ่ะโอ้มึงทำรถกูพังว่ะ มันใช่เหรอ ก็ไม่ใช่ป่ะ มันก็เสียความรู้สึกป่ะ ต่อให้มึงจะรับผิดชอบแค่ไหนก็แล้วแต่ แล้วผมจะทำรถรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ย ผมต้องมี อะไหล่รองรับมันอะ คือต้องมีอะไหล่รองรับมันอะ คือจะทำอะไรก็ต้องมีสแปร์ ทุกอย่างมันเกิดปัญหาได้ครับทุกอย่างมันเกิดข้อผิดพลาดได้ต่อให้เราระวังแล้ว ตั้งใจให้ข้อผิดพลาดมันเกิดน้อยแค่ไหนก็ตามทีมันก็เกิดข้อผิดพลาดได้ไม่ว่าจากตัวบุคคลหรืออุปกรณ์หรือขั้นตอนการทำงาน ไม่งั้นรถที่ออกมาจากศูนย์ รถที่ออกมาจากบริษัททุกคันก็ไม่มีปัญหาดิ มันก็มีปัญหาได้หมดรถป้ายแดงมันก็พังได้มันก็มีปัญหาได้เพราะมันเป็น เรื่องของ ข้อผิดพลาด ในการผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน หลุดจาก QC มาอะไรเงี้ย ซื้อทุกรุ่นครับอาจารย์ไม่รู้ซื้อทำไมแต่ซื้อ PCX อยากทำยังซื้อเลย ผมอยากทำอะไรผมซื้อหมดอะ แม้กระทั่ง โอ้ซื้อแม่งหมดอะ อยากรู้ ต้องซื้ออยากทำเป็นต้องซื้อต้องลองไม่อยากลองอะรถลูกค้า มัน ไม่สบายใจอะ แล้วคุณคิดดูดิกับอู่ผมไม่ได้ว่าอู่ที่เขาไม่ได้มีความสามารถหรือเงินทุนในการที่จะซื้อรถมาลองทำเนี่ยผมไม่ได้ว่าเขานะคนที่เก่งก็มีแต่คุณลองนึกดูดิ คุณลองนึกดูนะว่า เขาเอารถคุณเป็นหนูลองยา เขาลองกับรถคุณเขาทำรถคุณครั้งแรกอ่ะโอเคสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยมันอาจจะจบเหมือนกัน แต่กว่าจะจบต้องโทรถามคนนี้โทรหาคนนั้น วิ่งไปเอาอะไรที่คนนู้นที่คนนี้กะอู่หรือศูนย์บริการที่เขามีทุกอย่างเพียบพร้อมอ่ะคุณรู้สึกแบบไหนมันโอเคกว่ากันนะ หรือนี่ไม่ต้องมุงไม่ต้องลุมไม่ต้องโทรถามใครทำได้หมดหรือปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จแป๊บเดียว คุณมาเป็นลูกค้าที่ผมคุณก็เห็นเนี่ยผมทำกันเป็นยังไงการแก้วาล์ว ความสะอาดเรียบร้อยเป็นยังไงยกคลัตช์เป็นยังไงติดตั้งกล่องปรับจูนเป็นยังไงติดตั้งเทอร์โบ งานเรียบร้อยขนาดไหนติดตั้งชุดอินเตอร์เป็นยังไง อันนี้พูดถึงงานหลักๆนะ test หัวฉีด test ปั๊ม งานประกอบเป็นยังไงประกอบเครื่องไปเป็นยังไง รั่วซึมไหมดูการ service หลังการขายเป็นยังไงก่อนที่คุณจะมาว่าผมว่าผมไม่ดูแลหลังการขายเนี่ยเคยเป็นลูกค้าผมยัง บางทีการที่ผมตอบอะไรกวนตีนกวนตีนไปเนี่ย บางทีมัน จะบอกว่าไงมันไม่ใช่เรื่อง มันก็เราก็เป็นคนปกติครับ มีอารมณ์มีความรู้สึก นี่ถึงโอ้เช้าแล้ว แก้เป็นดูดเป็นดันเท่าไหร่ครับ 3,000 EGS ดูดเป็นดัน ไม่ได้รับอะไม่ค่อยว่างโหแม่ง แก้กำปงกำปูที่อู่ไม่มีช่างเชื่อมอลูมิเนียม ทำลำบากก็เลยไม่ค่อยได้รับ ปัญหา คนงานก็หายาก ปีนี้ 1.9 ทางเรียบ รถ circuit มีรับเข้ามาดูแลเพิ่ม1คัน ทำเพราะ เซียน ประมาณนี้นะครับเราจะบอกประมาณนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ลองดูเก็บไปคิดดู